สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Thirayut นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดไอตัวแดงๆเนี่ยนายพลซามูไร มูลผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ก็จะกลับไปเป็นตัวสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมลืมอัพเลเวลมันก่อนที่จะมาเป็นขั้นไฮเปอร์นะครับ นี่ครับเราก็จะเอาเป็นร่างสีฟ้านี่ครับ แต่วิวัฒนาการมันจะลดลงก็คือสีเหลืองเหลืองนี่นะครับ แต่ผมก็ไม่เสียดายหรอกเพื่อให้ตัวมันแข็งแกร่งนะครับ ก็สลับไปเลยนะครับ มีอุปกรณ์เอาไปเลยครับ ก็ อย่างนี้แหละ อันนี้อาจไม่มีเสียงนะครับ เพราะผมไม่ได้เปิดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Thirayut ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ